สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ รายการที่หนึ่ง พระเหรียญชินราชมาระเบียงปีสองศูนย์นะคะ รายการที่สองพระหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะ รายการที่สาม พระปิดตา ลงรักเก่า รายการที่สี่ พระปิดตาหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะ รายการที่ห้า สมเด็จโตหินแกะนะคะ รายการที่หก เหรียญหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดน พศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ รายการที่เจ็ด งัวโลหะ รายการที่แปด พระสมเด็จวัดเกตโชชัยโยนะคะ รายการที่เก้า ลูกสะกดเก่านะคะ รายการที่สิบ พระสมเด็จเก่า รายการที่สิบเอ็ด สิงห์โลหะเก่า รายการที่สิบสอง ล็อกเก็ตสุพรรณกัลยา รายการที่สิบสาม แหวนพระพิฆเนศพิษณุโลกนะคะ รายการที่สิบสี่ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ รายการที่สิบห้า นางพิมพ์แจกแม่ครัว ของหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สิบหกหลวงพ่อปานพิมพ์โบราณนะคะ สนใจติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีนะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ